รู้หรือไม่ ทำไมล้อรถถึงเป็นวงกลม
โชกุนทำไมล้อมันต้องเป็นวงกลมตลอดเลยอะ
เป็นคำถามที่ดีเลยนะชีต้า เพราะวงกลมมันกลิ้งได้ดีที่สุดไงล่ะ ลองจินตนาการว่าถ้าเรามีล้อรูปสามเหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยม เวลาเรากลิ้งมันจะกระเด้งกระแทกทุกมุมเลย ดูสิ รถวิ่งกระแทกตลอดเลย เหมือนโดนหินตลอดทาง แต่ถ้าเป็นวงกลม มันจะลื่นไหล ไม่มีมุมให้สะดุด กลิ้งได้เรียบและเร็วที่สุดเลยล่ะ แล้วไม่ใช่แค่รถนะ ล้อจักรยานหรือพัดลมก็เป็นวงกลมทั้งนั้น
จริงด้วย พัดลมก็หมุนได้ เพราะกลมๆ
เพราะวงกลมมีระยะจากจุดศูนย์กลางเท่ากันทุกด้าน มันเลยหมุนได้สมดุล ทำให้เวลาล้อหมุน มันไม่เอียงไม่แกว่งไม่สะดุดเลย ธรรมชาติก็ชอบวงกลมเหมือนกัน เช่น ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ใกล้จะถึงวันสงกรานต์แล้วนะ รู้ไหมว่าวันสงกรานต์ไม่ได้มีแค่สาดน้ำสนุกๆ แต่ยังมีประวัติสำคัญเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยด้วยนะ
จริงเหรอพี่โชกุน งั้นพรุ่งนี้ 10 โมง อย่าลืมมาฟังกันนะว่าวันสงกรานต์เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วเราจะเล่าตำนานให้ฟังด้วย
ถ้าเพื่อนๆ อยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆ แบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอย 7 จำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ